สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 4 กรกฎาคมมาภาพที่คุ้นเคยกันอีกแล้วผมมีโบเป็นคนขับรถแม่อยู่ข้างหลังแล้วผมอยู่ข้างหน้าวันนี้เราไปเอาประตูอีกแล้วเราจะไปเอาประตูคือประตูทั่วบ้านประตูในบ้านที่ช่างเขาติดไปแล้วในรูปแบบบ้านเขาให้มาแต่เราไม่พอใจเราจะเปลี่ยนและถอดทิ้งอ้าวถามว่าแล้วทำไมไม่เปลี่ยนตั้งแต่ทีแรกคือด้วยอะไรหลายๆอย่างมันไม่เห็นภาพครับคือเราเห็นภาพแค่เป็นรูปในสัญญาว่าเขามีประตูแบบนี้มาให้เราแต่คือด้วยความที่จุดเนี้ยเราคิดไปว่ามันได้แล้วแหละประตูอะแต่พอมาเจอของจริงแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่สวยเราไม่พอใจงั้นวันนี้เราจะไปบางโพกันต่อครับผมไปเอาประตูไม้มาติดในบ้านครับ
มันอาจจะสวยแต่ว่าไม่ใช่แบบที่เราพอใจ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องซื้อใหม่ใช่ไหม
เราก็ต้องจำเป็นต้องซื้อใหม่อีกแล้ว น่ะเสียซ้ำเสียซ้อนเสียโอ้ยรู้สึกบางโพนี่ไปบ่อยกว่าโฮมโปรไปบ่อยกว่าบุญถาวรแล้วนะ
จริงน่าจะสร้างบ้านใกล้ๆบางโพ
โอ้ยดูจากสถานการณ์ตอนนี้ครับผมเมฆนี่มาแบบเพียบเลยก็คือฝนกำลังตั้งเขาว่าจะตกอีกแล้วในคลิปก่อนหน้าที่เรามาเอาประตูหน้าบ้านเนี่ยคือมันเป็นช่วงเดือนเมษามันเป็นเดือนหน้าร้อนที่แบบว่าฝนไม่ควรจะตกแต่วันนั้นดันพายุเข้าแต่ตอนเนี้ยวันเนี้ย กรกฎาเนี่ยเป็นหน้าฝนพอดีวันนี้เราก็เลยมีการเตรียมตัวมาอย่างดีครับผมมีผ้าใบเราจะกันอย่างดีครับผมเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราต้องเอาไฟที่เราซื้อมาเนี่ยไปลงไว้หน้างานด้วย เขาออกต่างจังหวัดกันวันนี้วันหยุดยาว 3-4 วัน นี
เขาไม่มาซื้อข่องกัน
เราเนี่ยซื้อของทุกวัน
เราซื้อของทุกวัน
มาเอาประตูครับ
จ้าจ้าจ้า
จอดไหนได้บ้างจอดนี้ได้ปะ เวลามาบางโพก็จะวุ่นวายนะผมก็คือซอยมันเล็กคับแคบมากแล้วก็มันไม่มีให้จอดรถเว้ยแต่มันก็ต้องจอดรถหน้าร้านเพราะว่าเราต้องซื้อของไงนึกออกปะมันก็เลยจะวุ่นวายวุ่นวายหน่อยครับผมเป็นไง
มันกดดันคนเขารอเราเยอะ
นี่นะ
ใช่ อันนี้แหละ
สวย
แบบนี้
สวยนะ สวยสวยสวย
เป็นร่องคู่ไม้สยามไม้เนื้อแข็ง มันก็จะดีกว่าเขาเรียกว่าไม้สนหน่อยไม้สนมันไม้แบบมันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งถามว่าไม้สนสวยไหมสวยซึ่งราคาประตูในบ้านเนี่ยมันไม่ได้แพงเท่าประตูนอกบ้านนะเธอลบลบลบ ลบลบลบเราว่าลบ
คราวที่แล้วมันเหลือเยอะไม่ยาว
เนี่ยฝุ่นเต็มเลยเอ้ยไม่ใช่ฝุ่นว่ะฝน
อ้าว
มาแล้ว
ตอนแรกมองนึกว่าแบบเป็นฝุ่นแบบไม้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ฝนตกแล้ว
ฝุ่นไม้
เปล่าฝน เฮ้ยแรปเดี๋ยวแรปหน่อยดีกว่า
เรารู้วิธีเรียกฝนและเราคือวันที่มาประตูวันที่ฝนตกวิ
ไม่ต้องแห่นางแมวใช่ไหม
ธีเรียกฝนคือเป็นวันที่เรานัดประตูว่าเราจะมาประตูวันนี้ปุ๊บฝนไม่ตกเลยวันนี้เนี่ยโหเออว่ะในกล้องจะไม่เห็นนะแต่
เป็นละออง
ตาเราเนี่ยเห็นเลยว่าฝนตกแล้วคุมนี่จะโดนฝนไหมครับมันก็เปียกอยู่ใช่ไหมหรือว่า
ไม่เปียกก็ให้เขาคลุมให้
อ๋อมันผ้าใบมันกันน้ำ
ไงผ้าใบมันกันน้ำใช่เดี๋ยวก็มัดอีกที
ไม่โดนแน่นอนชำระเงินครับผมยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยแต่เขาขนของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะ
ทีมช่างสีอยู่
โอเคผมโอนไปแล้วครับเดี๋ยวผมส่งสลิปให้โอเคเราจะไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่าเราจะมาตามหาสีที่จะมาทาไม้ตัวนี้คือสีเรามีอยู่แล้วเว้ยเราอะจ่ายตังค่าสีไปตั้งแต่สร้างบ้านแล้วเราต้องมาหารองพื้นใหม่
อ๋อครับ สักครู่นะฮะ
ลูกค้าจะทาสีทับหน้าเป็นสีอะไรอะคะ
ขาวปะ
เป็น
บานประตูสีอะไร
สีเทาครับน้ำมัน
สีน้ำมันเหรอคะ
สีน้ำมันสีเทา
ก็ต้องรองพื้นกันเชื้อราค่ะสีขาว
ค่ะ
ครับ
ค่ะเอาสีที่ติ๊กเนี่ยคือสีที่เราลงสต็อกเป็นสีเบอร์แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบโทนสีที่เราติ๊กอย่างเลือกสีเนี้ยผสมผ่านเครื่องได้แต่ราคาจะแพงกว่าตัวที่เป็นสีเบอร์
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วครับ
เพราะว่าสีเบอร์เราไม่ได้ลงทุกสีเพราะว่าลูกค้าจะใช้น้อย
อ
ครับ
เพราะเรามีเครื่องผสมืสีลูกค้าเขาก็จะเลือก
ม
ต้องเขย่าเอาเอง
เฉดสีเยอะกว่า ค่ะ
อืม
นี่ ซึ่งดูแล้วสีเทาไหนเข้ม
มันต่างกันเยอะไหมอะคะระหว่างสีเบอร์กับสีมันเบอร์
สีเบอร์กับ โทนสีเขย่าใช่ไหมคะโทนสีเขย่าถ้าเป็นพวกสีเทาสีอ่อนๆพวกเนี้ยไม่แพง
อ่า ค่ะ
ก็จะอยู่ประมาณ600-700แต่ถ้าลูกค้าเลือกโทนเป็นพวกสีเขียวสีม่วงพวกเนี้ยแม่สีแพง
600-700
อ๋อ
อาจจะถึงหลักพัน
อ๋อ
ต้องเอาสีเข้มเข้าไว้ก่อนเลยลูกเพราะว่าหลังคาเราก็เข้ม
อืม
อืมอืมอืม
ถ้าอยากได้สีหลังคาต้องเอาสีนี้
เอาตัวนี้เลยครับจบไปเลยเข้มๆเลย
แล้วอันนี้ถังเดียวพอไหมคะ
ประตูกี่บานนะคะ
2 บาน
แล้วพอไหมครับถ้าเป็น
พอเหลือด้วย
พอใช่ไหมเหลือ
เหลือใช่ไหมครับอันนี้มาถึงขั้นตอนการผสมสีที่หลายๆคนเคยเห็นใน TikTok ป่ะเวลาถังแล้วก็จะหย่อนเนื้อสีแล้วก็จะเขย่าเขย่าเขย่าเดี๋ยวเรามาดูกันมันจะเป็นยังไง อันนี้คือสีอะไรครับ
เป็นสีเบจค่ะ
อ๋ออันนี้สีเบจ อุ้ยมีสีชมพูด้วย
น้ำเงินก็มีน้ำเงินด้วยเอ้ยเหลืองด้วย
สีน้ำเงินด้วย แม่สี
แม่สี
เรียบร้อย
เจ๋งอ่ะเพิ่งเคยเห็น
เดี๋ยวจะเขย่า
อันนี้ ออกมาเป็นสีเทาใช่ไหม
ใช่มันคือค่าสีต่างๆมันจะเท่กว่านี้ถ้าเราทำสีอ่อนแล้วแบบสีเบจเป็นสีขาวแล้วเขาก็ผสมสีอื่นแล้วมันก็เขย่ารวมกันไปมาเขย่า
นี่เดี๋ยวดูนี่ไง ตั้งกล้องไว้
มันไม่เห็นนะคะ
ครับมันปิด เพราะว่ากันสีกระจุยคือสาเหตุที่เขาปิดเพราะว่ากันปิดฝาไม่แน่นแล้วมันกระจุยกระจายไงนึกออกไหม
ไม่ใช่ค่ะเครื่องมันพังล็อกมากันมันเบี่ยงออกมา
อ๋อกันมันกระเด็นออกมา
ใช่เพราะว่าเผื่อบางทีอ่ะเขาวางกระป๋องสีไม่ลงล็อกหรืออะไรอ่ะ มันเบี่ยงพลาดมันเบี่ยงออกได้
งานเข้าเลยนะ
เดี๋ยวแบบเราก็เข้า
เลอะทั้งสีเจ็บทั้งตัว
เลยสมมติกระเป๋าอย่างนี้ใช่ปะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปิ้วอย่างนี้เลย
ปิ้วไปเลยหายไปเลย
เดี๋ยว น้ำมันสนทั้งร้านไม่พอล้างนะลูก
นั่นน่ะสิ
นี่เห็นไหมขนาดว่ามันยังตกเต็มเลย
อันนี้น้องใหม่เขาใส่ให้ เพราะว่าถ้าวางไม่ตรงกึ่งกลางสมมติเขามีวงไว้ให้
อ๋อ
แต่คุณวางเบี้ยวมาข้างหนึ่งอ่ะพอเครื่องมันเขย่าแรงๆมันก็จะเอียงเอียงออก
อืม
โดนไหมคะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันมีแรงน้ำมัน
นิดนึง ไม่เป็นไรนิดนึง
ขอโทษทีค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มันนั่นเอง
ยุงอ๋อโดนนี่คือโดนยุงกัด
นี่ไงสี คือสีที่เขาแต้ม
อ่อนกว่าในรูปนะ
เขาว่าเข้มมากเลยนะ
เข้มนะ
มันไม่แห้ง
อ๋อต้องรอมันแห้งก่อน
เข้มนะเข้มนะ
อันนี้นะลองคิดสภาพบานประตูบานเบลเลอร์ 2 เมตรทั้งบานนะเข้มอยู่นะ
ทั้งบ้านนะ
มันมีเขียนติดข้างกล่องอยู่ใช่ไหมฮะ
ก็ตรงสติกเกอร์เนี่ยค่ะมันจะแจ้งว่าอันนี้คือรองพื้นกันเชื้อรา
อ๋อ
เห็นอยู่ใช่ไหม
อันนี้จะเขียน
เห็นอยู่เห็นอยู่
อันนี้เราจะเขียนว่าสีดำ
ว่าดำด้าน เออกระป๋องมันคล้ายๆกันเนาะ บอร์ดแบ็คเออ
โอเคไดมอนด์
แล้วก็ตัวนี้เป็นสีผสมตามเบอร์ที่คุณเลือก
อันนี้ก็
ทั้งหมดครับสี นี่1,832 บาท นี่โอเคถือว่าปกติเดี๋ยวผมต้องยกสีไปครับผมอันนี้คือสีที่ทาประตูหน้าบ้านเรา ตอนนี้เราได้ ออกมาจากอาณาเขตบางโพแล้วนะครับผม
ยังไม่พ้นซอยเลย
ยังไม่พ้นซอยเลยเป็นซอยที่ แล้วที่เราพูดว่าฝนไม่ตกหรอกแล้วก็ตกโซ่มาเว้ยรอบนี้พูดเลยแน่นหนาผ้าใบนี่เตรียมพร้อมเตรียมตัวมาอย่างดี
ไม่ตก
ไม่แต่วันรอบนี้ไม่ตกก็ดีแล้วไม่ตกก็โอเคนี่เราต้อง
กลับบ้านไปเอาไฟ
กลับบ้านไปเอาไฟเพราะว่าเรากลัวฝนตกเราเลยยังไม่ขนไฟขึ้นมาเผื่อถ้าฝนตกเราก็จะเอารถเก๋งขนไฟไปไฟทั้งบ้านที่เราซื้อนี่เดี๋ยวต้องย้อนกลับบ้านอีกนะไปเอาไฟมาใส่กระบะแล้วก็ไปต่อโอเคครับผมตอนนี้เรากลับมาบ้านแล้วเราจะมาขนไฟที่เราซื้อไฟบ้านใหม่กันนะผมนี่โบไปกลับรถมานี่เป็นไงเป็นแฟนผมต้องอดทนครับผมต้องขับรถเป็นขับรถกระบะด้วยนะเรามาขนไฟขึ้นรถกระบะกันครับอันนี้คือของที่เราจะต้องขนไป คือสูงถึงเพดานแล้วอ่ะอันนี้คือแอร์เก่าเราแต่โหดูดิ ทีวี อันนี้คือไฟทั้งหลายแหล่ทุกคนครับโบโทรศัพท์หายครับผมตอนนี้
เธอแกล้งเขาแน่เลย
ไม่ได้แกล้ง
โทรหาโทรหาโทรหาอย่างเดียวนั่นแหละ
นี่
เธอรู้ไหม ใครเป็นคนคิด
ใคร
นี่คนนี้ แม่เป็นคนคิดเลยแม่บอกเอาซ่อนเอาซ่อนเอาซ่อนเลยเอาซ่อน
ที่บ้านโทรมาเต็มเลยเดี๋ยวโทรหาก่อน
ห้องนอนใครเนี่ยห้องนอนก๊อฟไม่ใช่เหรอ
เออเอาไว้ไหนอะ
ไม่มีที่ไว้ว่ะรถเต็มยังไม่ได้รื้อรถ เอากองไว้ตรงพื้นก่อน
แล้วเราทำไมไปกองบนรถล่ะ
วางเลยเท่ดี เดี๋ยวเราต้องเคลียร์หลังรถก่อนเราลืมเคลียร์หลังรถเฮ้ยมียาคูมาส่งด้วย นี่โหโคตรเยอะ ไว้ไหนไว้ไหนอะ ชึบ
เกือบได้
เอาไว้ข้างใน
แต่ไม่ได้
ได้ไหม
เกือบได้เฉยเธออุ้มอันเนี้ยไป
ไม่
ไปไหน
เป็นไรเอาไว้มานี่มานี่เอาไว้
งานบ้านปิดนะ เรียบร้อยเนาะ ฝั่งนี้นี่ก็เต็มแล้วคุณแม่นั่งมันจะปิวนะหายเอา
มันไม่ไอ้นี่หรอกแต่ว่า
ไอ้ปิวนี่มันไม่ปิวหรอก
อ๋อเหรอมันไม่ปิวใช่ไหม นั่งกอดไปแล้วกันนะ ไปเธอขึ้นรถ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้เห็นสีบ้านที่เขาทาภายนอกอ่ะตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยนี่เป็น ภาพแรกที่เราจะได้เห็นสีที่เขาทาว่ามันจะเป็นสีอย่างที่เราอยากได้ไหมคือตื่นเต้นนี่คืออะไรรู้ไหมคือถ้าไม่อยากได้นี่เราก็ต้องเปลี่ยนสีใหม่ไงนึกออกไหม
ต้องซื้อใหม่
เราต้องซื้อสีเพิ่มใหม่ไง
เสียตังค์อีก
มาแล้วมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ
รอบแรกหรือรอบสอง
เยี่ยมตลกจังว่าบ้านตัวเอง
อันนี้รอบแรกหรือรอบสองครับ
รอบแรกอยู่
รอบแรก รอบแรกอยู่
ทำไมผมรู้สึกว่าบ้านผมตลกมากเลยอ่ะ เฮ้ยมันก็สวยอยู่นะ
ก็ไม่นะไม่ตลกนะ
ก็เรียบๆนะก็เรียบๆเรียกว่าเรียบๆ
เดี๋ยวเจอประตูเข้าไป
ไปผมเชื่อว่าทุกคนอยากเห็นใช่ไหม <laughs> ผมเชื่อว่าทุกคนอยากเห็นสีบ้านใช่ไหมว่าตอนนี้อันนี้คือสีแรกสีรอบแรกจริงๆเขาต้องทา2รอบตอนนี้เป็นรอบแรกอยู่ถามว่าสวยไหมส่วนตัวผมว่าโอเคแต่อยากได้เข้มกว่านี้เข้มกว่านี้แบบเยอะเลย อ่ะไปดูกัน เป็นเจ้าของบ้านไปแล้ว อยู่เพิ่มอีกตัวใช่ไหม
มาขออยู่ล่วงหน้าใช่ไหม
อันนี้คือรอบแรกอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ แต่ข้างบนสองรอบนะครับ
สีขาว2รอบแล้วเหรอครับหรือว่า
ครับ แต่สีเทานี่รอบเดียว
อ๋อแล้วมันทาหน้าฝนนี่มันก็อันนี้นิดนึงใช่ไหม
ไม่ผมก็ต้องดูอากาศด้วย
อ่า นี่ครับผมนี่คือสีบ้านที่แต่ตอนนี้มันโดนทาไปรอบหนึ่งจริงๆมันต้องทาอีกรอบหนึ่งนะคือใจผมอะอยากได้เข้มกว่านี้แหละแต่เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนเพราะทาอีกรอบนึงมันจะสีมันก็จะเข้มกว่านี้อีกนิดนึงคือถ้าทาอีกรอบมันจะเข้มกว่านี้ใช่ไหมครับ
มันก็ เท่านี้เพราะมันเป็นสีแบบนี้มันไม่เข้ม มันเป็นสีเบอร์นี่ครับ
อ๋อคือมันจะไม่ได้เข้มกว่านี้
แต่มันจะหนาหน่อย
มันจะหนามันจะดูหนาหน่อยแต่มันจะไม่ได้เข้มกว่านี้แล้ว
ครับ
จะเป็นเทาเทาอ่อนๆแต่เราจะมาตัดด้วยสีประตูที่มันจะเข้มเหมือนหลังคาสีชอบไหมสีเป็นยังไงบ้าง
ชอบอยู่
มันอ่อนไหมดูเรียบๆนะ
อ่า
แต่มันต้องรอประตูเสร็จรอสีประตูเสร็จ
ต้องรื้อทั้งร้านหรืออะไรมันจะ
มันยังบังตาอยู่อาจจะไม่เนียนเป็นไงหลังจากเห็นสีบ้านแล้วบอกความรู้สึกหน่อยว่า
สวยอยู่เพราะว่าตอนแรกปุ่ม
ความรู้สึกคิดยังไงบ้าง
มันดูดีอ่ะ
เมื่อคืนนี้
สวยเดี๋ยวยิ่งประตูนะสีเดียวกับหลังคานะมันจะยิ่งสวยเข้าไปใหญ่
ใช่มันจะตัด
นี่แหละครับผมสีรอบแรกอยู่แล้วตอนนี้รอบแรกอยู่เขาจะถ่ายอีกรอบหนึ่งก็น่าจะหนาขึ้นดูดีขึ้นงานเนี้ยบขึ้นพอนั่งร้านออกลอกต่างๆทำความสะอาดก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ขั้นตอนต่อไปเหลือประมาณไม่กี่อย่างแล้วติดสุขภัณฑ์เก็บงานกระเบื้องแล้วก็ติดไฟ จบแล้ว นี่คือห้องน้ำครับผมชั้นบน test ก่อนได้ไหม test ก่อนได้ไหม มันไม่แตกใช่ไหม
บ้า
แข็งแรงเนาะ
มันจะแข็งก็แข็งแรงสิ
โห
ลองนอนดิ
แอบได้เลย <laughs> ใหญ่ปะคิดว่าใหญ่ปะ คือผมแอบได้เลยอะคือผมก็ดูมาอยู่ว่าประตูห้องน้ำไม่ควรโดนประตูหน้าบ้าน
ครับไม่ควรตกบันไดทางลงด้วยครับ
ไม่ควร
จุดแรกนะครับที่เห็นชัดๆจุดสองครับ
ครับ
ประตูเนี่ยสองบานเลยนะครับประตูสองบานไม่หรอโอ้โหหน้าต่างบานมันเลยอีกสองบาน
ชนกัน
ใช่ครับใช่ครับทางทะลุเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ถูกครับ
ทะลุไปเลย